ครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องที่หลายๆคนนะครับ ก็ผิดกันบ่อย ไม่ได้ตั้งใจผิดแต่ว่าไม่ได้อ่านนะครับ ไม่ได้อ่านคู่มือการทำของแต่ละที่ว่าเขากำหนดระยะขอบเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะครับ บางที่กำหนดบน หนึ่งจุดห้า ซ้าย หนึ่งจุดห้า ขวา หนึ่ง ล่าง หนึ่ง เท่ากันตั้งแต่หน้าแรกยันหน้าสุดท้ายนะครับ บางที่ในเฉพาะบท ในเฉพาะหน้าที่เป็นบทนะครับ บทที่หนึ่ง บทที่สอง แบบนี้ให้กำหนดระยะขอบด้านบนเป็นสองนะครับ ซ้ายสอง ขวาหนึ่ง ซ้ายหนึ่ง เออล่างหนึ่งนะครับ แต่ละที่ไม่เหมือนกัน แล้ว <coughs> เราจะทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปดูตัวคู่มือของแต่ละที่กันก่อนนะครับ อาจารย์ยกตัวอย่างมาให้สองที่นะ สองที่จะได้เห็นชัดๆนะครับ อ่ะ อย่างเช่นที่แรกครับ ที่แรกบอกว่านะครับ ระยะขอบกระดาษหรือ margin เนี้ย ให้เรากำหนดนะครับ ริมขอบกระดาษบนลงมาถึงข้อความบรรทัดแรกคือ หนึ่งจุดห้า ก็คือด้านบนนะฮะ หนึ่งจุดห้า ซ้าย หนึ่งจุดห้า ขวาและล่าง หนึ่ง โอเคนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือแบบนี้ครับ คล้ายๆกันกับเมื่อสักครู่นี้คือบน หนึ่งจุดห้า ซ้าย หนึ่งจุดห้า ขวา หนึ่ง ล่าง หนึ่ง แต่ในกรณีที่ขึ้นบทใหม่ ก็คือหน้าที่เป็นบทที่นี่นึกออกนะฮะ บทที่หนึ่ง บทที่สอง บทที่สาม นะครับ เขาให้เว้นลงมา สอง นิ้ว โอเคนะฮะ เว้นลงมา สอง นิ้ว นี่ก็ สอง นิ้วนะครับ อ่า หรือบางที่จะเว้นตรงนี้ สอง นิ้ว และตรงนี้ หนึ่งจุดห้า ก็มีนะครับ อ่ะ เราเห็นความแตกต่างแล้วนะ หน้าที่เราคือกำหนดให้ได้นะครับ ไม่ว่าเขาจะกำหนดให้เป็นแบบไหนนะครับ อ่ะ มาดูกันเลยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของอันที่ยังไม่ได้กำหนดอะไรมาเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ อ่ะ โอเค ตัวนี้ เด้งไปไหนแล้วนะฮะ อ่ะ ตัวนี้ฮะ ตัวนี้ยังไม่ได้กำหนดอะไรเลยนะครับ อ่ะ สังเกตว่าก็มันเท่ากันนะครับ ค่า default รู้สึกตัวนี้น่าจะเป็นหนึ่งเนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวอาจารย์กำหนดให้ดูเลยนะครับ เพื่อความไวนะครับ หนูมาที่เมนูชื่อว่าเค้าโครงนะครับ ระยะขอบแล้วก็ระยะขอบกำหนดเองนะครับ เดี๋ยวนี้อาจารย์จะกำหนดแบบแบบที่พิสดารนะครับ ไม่ใช่ หนึ่งจุดห้า เท่ากันตั้งแต่หน้าแรกยันหน้าสุดท้ายนะครับ เฉพาะหน้าที่หนึ่งนะครับ เราจะใช้ สอง นิ้วนะ อ่ะ เราก็ปรับตรงนี้เลยครับ สองจุดศูนย์ ซ้าย หนึ่งจุดห้า ขวาล่าง หนึ่ง ขวา หนึ่ง นะครับ แล้วตรงนี้ก็เลือกเป็นจุดนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็คือตั้งแต่หน้านี้เป็นต้นไปนะครับ หน้าบทใช้ใช้สองใช่ไหมครับ ซ้าย หนึ่งจุดห้า หรือถ้าเกิดเขาให้กำหนดซ้ายเป็นสองด้วยในกรณีหน้าบทก็เปลี่ยนเป็นเลขสองนะครับ แล้วก็กดตกลง สังเกตว่าตรงนี้ มันจะขยับลงมาแล้วนะครับ แต่ว่าหน้าที่สองไม่ใช่ หน้าที่สองจะต้องเป็นเท่าไหร่ครับ ที่เราดูมา มันไม่ใช่หน้าบทนี้เท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ เราก็มาคลิกก่อนนะครับ แล้วก็มาระยะขอบ ระยะขอบกำหนดเอง ตรงนี้เป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ ซ้ายถูกต้องแล้ว หนึ่งจุดห้า ล่างหนึ่งขวาหนึ่งถูกต้อง แล้วก็เลือกเป็นจุดนี้เป็นต้นไป โป๊ะ อ่า เห็นไหมครับ อันนี้ถูกต้องแล้ว หน้าบทมันจะอยู่ต่ำกว่าหน้าที่เป็นเนื้อหานะครับ เห็นไหม อันนี้ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับ อันนี้ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็หนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจว่ามันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรับทีหลัง อ่ะ เรามาดูบทที่สอง บทที่สองเหมือนกัน ตรงนี้จะต้องเป็นเท่าไหร่นะ สอง และตรงนี้เป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ อ่ะ วิธีกำหนดก็เหมือนเดิมครับ ระยะขอบ ระยะขอบกำหนดเอง จาก หนึ่งจุดห้า เปลี่ยนเป็น สอง นะครับ สอง อ่ะ แล้วก็เริ่ม จุดนี้เป็นต้นไปเหมือนเดิม โพะ อ่ะ มันจะต้องตกลงมาแบบนี้นะครับ แล้วหน้านี้เป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหม ก็ เหมือนเดิมครับ ปรับเป็น หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า แล้วก็เริ่มจากส่วนนี้เป็นต้นไป แล้วก็กดตกลง อ่า เห็นไหม มันจะต้องไม่เท่ากัน นี่ มันจะต้องไม่เท่ากัน อ่า อันนี้ถูกต้องแล้วนะฮะ โอเคนะครับ คราวนี้ เราก็จะจัดไม่ผิดแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตเช็คตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะ ว่ามันถูกไหม อ่า โอเค หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า หนึ่ง หนึ่ง อ่ะ เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ อ่า อันนี้คือวิธีการกำหนดแบบ แพทเทิร์น ที่ อ่า มีความแตกต่างจาก หนึ่งจุดห้า เหมือนกันทุกหน้านะครับ อันนี้ฝากไว้นักศึกษาจะได้ไม่ ไม่ผิดเรื่องที่ อ่า ไม่ ไม่น่าผิดนะครับ ก็คือทำให้ถูกตั้งแต่แรกเลยนะครับ แล้วทุกอย่างมันก็จะง่ายนะครับ สวัสดีครับ